รถกระบะ 4 ประตูตัวนี้นะคะ ลูกค้านะคะทำอาชีพอะไรสามารถออกได้บ้าง คันนี้นะคะเป็น DBL XLS ค่ะ ราคานะคะ 889,000 บาทนะคะ ได้ชุดแต่งอะไรบ้างสำหรับคันนี้ค่ะ ลูกค้าพิมพ์นะคะ แต่งเป็นชุดแต่งนะคะ กันชนหน้าวิกเตอร์ค่ะ จะเป็นชิ้นนี้เลยนะคะ กันชนหน้าวิกเตอร์ค่ะ กระจังหน้าคันนี้ใส่เป็นเจ้าตัว FORD นะคะ พร้อมกับไฟหน้าที่กระจังตรงนี้นะคะ 3 จุด คันนี้ใส่ไฟเป็นไฟสีขาวค่ะ ติดอะคริลิกเพิ่มเติมนะคะ ในส่วนของ Ranger บนฝากระโปรงหน้าค่ะ แล้วก็แผ่นใหญ่ๆของชิ้นนี้เลยค่ะ เรียกว่าสกู๊ปหน้าฝากระโปรงนะคะ ติดในส่วนของรูปม้าค่ะทำสีสกู๊ปให้เป็นสีเดียวกับตัวรถ แล้วก็ตัดด้วยสีดำ ในส่วนของครอบไฟหน้านะคะกันแตกกันรอยเพิ่มเติมให้ด้วยค่ะ แล้วก็ชุดแต่งของวิกเตอร์นะคะ เขาจะมาพร้อมกับซุ้มล้อแบบนี้เลยนะคะ ขนาด 6 นิ้วนะคะ แล้วก็คันนี้ค่ะ ใส่เป็นล้อแม็กนะคะ ล้อแม็กแวมไพร์ขอบ 20 นะคะ มีล้อแม็กรูปแบบให้เลือกมากกว่า 30 แบบนะคะ ลูกค้าเลือกได้เลย ตัวนี้รัดกับยางซูแม็กนะคะ เป็นหน้ายาง AT นะคะ หน้ายางจะอยู่ที่ 275/55 นะคะ ขอบ 20 คันนี้ไม่ได้ยกเพิ่มเติมนะคะ เปลี่ยนขนาดล้อให้ใหญ่ขึ้นกว่าตัวเดิมที่มากับตัวรถนะคะ ตัวรถก็จะมีความสูงมากขึ้นอยู่แล้ว ก็เลยไม่ต้องยกเพิ่มเติมค่ะสำหรับด้านข้างค่ะ ใส่ในส่วนของกาบด้านข้างตรงนี้นะคะ เป็นกาบข้างของวิกเตอร์ค่ะ แล้วก็ติดตัวเบ้ากันรอยมือจับตรงนี้เพิ่มเติมเข้าไปค่ะ แล้วก็ถัดไปในส่วนของด้านหลังนะคะ ตัวนี้ค่ะใส่ในส่วนของ roll bar เหล็กนะคะ เป็น roll bar เหล็กของ Outlander ค่ะ จะเป็น roll bar เหล็กแขนยาวแบบนี้นะคะ แล้วก็ติดเพิ่มเติมในส่วนของครอบฝาถังน้ำมันตัวนี้เพิ่มเข้าไปค่ะ ด้านท้ายยังไม่จบค่ะ มีชุดแต่งอีกนะคะ ชิ้นนี้นะคะจะเป็นไฟท้าย LED ค่ะ เปลี่ยนไฟท้ายเป็นไฟท้ายของเจ้าตัว Raptor นะคะ ใส่พร้อมกับชุดครอบไฟท้ายกันแตกกันรอยตรงนี้เพิ่มเติมอีกค่ะ ด้านหลังค่ะชิ้นนี้เลยเรียกว่าครอบฝาท้ายนะคะ ทำตัวอักษรเป็นสีขาวนะคะ แล้วก็ตัวครอบเป็นสีดำก็จะโดดเด่นขึ้นมาแบบนี้เนาะ ส่วนอะคริลิกนะคะ ติดเพิ่มอะคริลิกตัวนูนว่า Ranger ตรงนี้นะคะกันชนท้ายเดิมจะเป็นสีขาวสีเดียวกับตัวรถนะคะ คันนี้ลูกค้าเปลี่ยนกันชนท้ายเป็นกันชนท้ายเหล็กค่ะ เป็นกันชนท้าย Outlander พร้อมหูลากสีแดงแบบนี้ 2 ห่วงนะคะสำหรับตัวรถกระบะ 4 ประตูตัวนี้นะคะ ลูกค้านะคะทำอาชีพอะไรสามารถออกได้บ้าง ขอแนะนำเลย ถ้าเป็นพนักงานบริษัทนะคะ หรือว่ากลุ่มข้าราชการรัฐวิสาหกิจตัวนี้ค่ะ สามารถยื่นไฟแนนซ์ของธนาคาร ธนชาติ ทิสโก้ กรุงศรีตรงนี้ได้หมดเลยนะคะ โปรโมชั่นก็ลูกค้าเลือกได้เลยค่ะ อยากดาวน์เริ่มต้นที่ 19,000 บาทนะคะ หรือจะออกรถพร้อมชุดแต่งแบบนี้นะคะ เลือกได้เลย มีโปรโมชั่นให้เลือกมากมายเลย หรือสำหรับกลุ่มพ่อค้าแม่ค้านะคะ ขอแค่มีหน้าร้านเป็นหน้าร้านประจำนะคะ หรือเป็นตัว สัญญาเช่าของตัวหน้าร้านนะคะ ก็สามารถออกรถได้เหมือนกันนะคะ หรือจะเป็นในส่วนของเกษตรกร เกษตรกรก็ออกรถได้เช่นเดียวกันค่ะ สามารถออกรถได้ทุกอาชีพเลยนะคะ ในส่วนของ รับเหมาก่อสร้างก็สามารถออกได้นะคะอินฟูหรือเป็นแม่ค้าออนไลน์นะคะ ตัวนี้ก็ออกรถได้เหมือนกันค่ะ ขอแค่ลูกค้านะคะ โทรเข้ามาติดต่อสอบถามกับทางน้องพิมพ์ได้เลยค่ะว่าพี่ทำอาชีพแบบนี้อยู่นะคะ สามารถออกรถได้ไหมต้องใช้เอกสารอะไรบ้าง ขอแค่ลองโทรมาปรึกษากันก่อนว่า พี่ทำอาชีพแบบนี้เอกสารพี่มีแบบนี้ออกรถได้ไหมนะคะ ยินดีให้คำปรึกษาแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้นะคะ พิมพ์ขอลาไปก่อนนะคะ คลิปหน้ามีรถคันไหนแต่งสวยๆมาให้ลูกค้าได้ชมอีกเดี๋ยวจะเอามาลงให้ดูนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ